สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูสานะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่าเนี่ยการไหว้พระเนี่ยไหว้พระเพื่ออะไรอ่านักเรียนช่วยกันตอบเลยค่ะ ใครตอบได้บ้างคะนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย น่าจะมีคนตอบได้นะคะ นั่นก็คือไหว้พระเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์นะคะ พระรัตนตรัยเนี่ยมีความสำคัญต่อชาวพุทธอย่างไรนะคะ เราไปดูกันนะคะนักเรียน พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ เป็นสิ่งที่เคารพบูชาของชาวพุทธนะคะ พระรัตนตรัยนะคะ ก็คือแก้วอันประเสริฐมีสามประการ ซึ่งเป็นสิ่งที่เคารพบูชาของชาวพุทธ นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ พระรัตนตรัยนะคะ นั่นก็คือมีพระพุทธ พระพุทธก็คือผู้ตรัสรู้เองโดยชอบนะคะ แล้วก็สั่งสอนผู้อื่นให้รู้และปฏิบัติตาม พระธรรมนะคะ นั่นก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งที่เป็นหลักความจริงและหลักความประพฤติ พระสงฆ์นะคะ นั่นก็คือพระสาวกผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ศรัทธานะคะ มีอยู่สี่ประการนะคะ ในที่นี้ก็คือ กรรมศรัทธานะคะ ก็เชื่อกรรมนะคะ เชื่อว่ากรรมเนี่ยทำมีอยู่จริงนะคะ วิบากศรัทธาก็เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง กรรมศรัทธานะคะ เชื่อว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ สถาคตโพธิศรัทธา เชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้เองโดยชอบนะคะ พุทธจริยาก็คือจริยวัตรของพระพุทธเจ้านะคะ ในการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์นะคะ มีสามประการนะคะ ในที่นี้ก็คือโลกัตถจริยา ญาตัตถจริยา แล้วก็พุทธจริยานะคะ โลกัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนะคะ ญาตัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติ พุทธจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐนะคะ มีอยู่สี่ประการนะคะ นั่นก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะคะ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ แบ่งออกเป็นสองประการก็คือทุกข์ประจำกับทุกข์จร สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะคะ หรือความอยากมีอยู่สามประการนั่นก็คือความอยากได้ อยากเป็น แล้วก็ความไม่อยากเป็นนะคะ นิโรธก็คือความดับทุกข์นะคะ มรรคก็คือข้อปฏิบัติหรือวิธีการดับทุกข์ให้ได้นะคะ มีแปดนะคะ อริยสัจสี่ก็ถือเป็นหลักการสำคัญในการแก้ปัญหาชีวิตนะคะ หลักแห่งเหตุเราควรนำหลัก อริยสัจสี่เนี่ยมาปรับหรือประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ กรรมตามหลักพระพุทธศาสนานั่นก็คือการกระทำที่มีเจตนาหรือจงใจนะคะ กรรมมีอยู่สองประเภทก็คือกรรมดีและก็กรรมชั่วนะคะ การที่ได้รับผลของกรรมหรือผลของกรรมจะมีสองลักษณะนะคะ นั่นคือผลที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อกระทำนะคะ ผลที่เกิดขึ้นภายหลังนะคะ เป็นผลที่เกิดจากเกิดขึ้นในลักษณะของการได้รับนะคะ คือการได้รับยกย่องชมเชยหรือได้รับรางวัลนั่นเองนะคะ เรามาดูสาระน่ารู้ในเรื่องกฎแห่งกรรมกันนะคะ กฎแห่งกรรมก็คือการทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสี่ประการนะคะ นั่นก็คือคติวิบัติ อุปติวิบัติ แล้วก็การวิบัติ แล้วก็ประโยควิบัตินะคะ เรามาเข้าสู่บูรณาการอาเซียนกันเถอะนะคะนักเรียน พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยที่เป็นหลักเคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธ พระองค์ก็เป็นศาสดาของพุทธศาสนา ส่วนศาสนาอื่นๆที่ประชาชนในประเทศสมาชิกอาเซียนนับถือก็คือคริสตศาสนาก็มีพระเยซูคริสต์ ศาสนาอิสลามมีนบีมูฮัมมัดนะคะ เป็นหลักบูชาสูงสุดเหมือนกันนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวช้อยให้นักเรียนเลือกห้าตัวช้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะคะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ข้อแรก การหลักเคารพสูงสุดของชาวพุทธนะคะ ต่อไปนะคะ มีพระธรรมและพระสงฆ์เป็นองค์ประกอบอยู่นะคะ องค์ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ แก้วอันประเสริฐมีสามประการ มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประกอบแรก นักเรียนคิดว่าอันนี้จะเป็นรูปเกี่ยวกับอะไร รู้หรือเปล่าคะ อ่า ใครคิดว่า ตอบได้คะ ช่วยตอบเลยค่ะ เออ มีคนตอบได้แล้วนะ อืม นักเรียนคิดว่าตอบอะไรคะ เรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ตอบอะไรคะนักเรียน พระรัตนตรัยนะคะ ก็มีพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์นั่นเองนะคะ อ่าเราไปกิจกรรมต่อไปเลยนะคะครูจะมีตัวเลือกให้นะคะ มีห้า ห้านะคะคำถามแล้วก็นักเรียนตอบว่าถูกหรือผิดนะคะ พระรัตนตรัยเนี่ยเป็นหลักเคารพบูชาสูงสุดของพระพุทธถูกหรือผิดคะนักเรียนอ่าถูกต้องนะคะ ต่อไป การเชื่อผลของกรรมเนี่ยเป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาและเหตุผลเรียกว่ากรรมศรัทธาใช่ไหมคะ คิดว่าถูกหรือผิดคะ ผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราเรียกการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้าว่าพุทธจริยานะคะ ถูกหรือผิดคะนักเรียน อ่า ถูกต้องนะคะ อริยสัจสี่เนี่ยเป็นความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นสมณะ ถูกไหมคะ เรียนถูกหรือผิดคะนักเรียน อ่า ผิดนะคะ ไม่ใช่นะคะ กรรมตามหลักพระพุทธศาสนาเป็นการกระทำที่มีเจตนาหรือความจงใจ เรียนว่าถูกหรือผิดคะ อ่า ถูกต้องนะคะ นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ ในกิจกรรมที่ให้ทำ ใครทำได้ก็ตบมือให้ตัวเองนะคะ เก่งมากเลยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในเรื่องไตรสิกขากันนะคะ ไตรสิกขาก็คือข้อปฏิบัติที่ใช้ฝึกอารมณ์นะคะ ก็คือกายวาจาใจและสติปัญญานะคะ มีอยู่สามประการนั่นก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะคะ ศีลนะคะ นั่นก็คือการฝึกอบรมกายวาจาให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ในระเบียบวินัย สมาธิก็คือการฝึกอบรมจิตให้สงบเข้มแข็งมั่นคงนะคะ ปัญญาก็คือการฝึกอบรมตนให้มีปัญญารู้และเห็นแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ เมื่อศึกษาไตรสิกขาสามก็จะมีวิธีการวัดผลที่เรียกภาวนาสี่นะคะ ภาวนาสี่นั่นก็คือฝึกอบรมหรือทำให้เจริญทำให้เป็นที่มีขึ้นอยู่สี่ประการคือกายภาวนาศีลภาวนาจิตตภาวนาแล้วก็ปัญญาภาวนานะคะ กายภาวนาก็คือการมีความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะ ศีลภาวนาคือการมีความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมทางสังคมนั่นก็คือเพื่อนมนุษย์นะคะ จิตตภาวนาคือการทำจิตใจให้เจริญงอกงามขึ้นในคุณธรรมความดีนะคะ ภาวนาสี่นะคะ ปัญญาภาวนาคือการเสริมสร้างความรู้ความคิดความเข้าใจนะคะ ภาวนาสี่นี้ใช้ในการวัดผลนะคะ เพื่อรู้อยู่ว่าด้านต่างๆของการพัฒนาชีวิตของคนนั้นได้รับการพัฒนาครบถ้วนหรือไม่นะคะ มาดูโอวาทสามนะคะ โอวาทสามนั่นคือองค์คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนา มีอยู่สามประการคือการไม่ทำความชั่ว การทำความดี แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะคะ การไม่ทำความชั่วก็คือ ความชั่วคือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทำแล้วให้ตนและผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนนะคะ การปฏิบัตินะคะ โอวาทนี้จะต้องรักษาศีล เบญจศีล หรือว่าศีลห้านะคะ เว้นจากการฆ่าสัตว์นะคะ เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เป็นเจ้าของนะคะ เว้นจากการละเมิดสิ่งที่ผู้อื่นรักใคร่หวงแหน เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยนะคะ อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะคะ เบญจศีลหรือว่าศีลห้าเนี่ยเป็นข้อที่ควรละเว้นข้อห้ามไม่ให้ปฏิบัติหรือกระทำความชั่วมีห้าประการนะคะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ก็ไม่ไปทำลายสัตว์นะคะ ไม่เอาเปรียบชีวิตนะคะ เว้นจากการถือเอาของสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตนเองนะคะ คือไม่ไปหยิบฉวยสิ่งของของผู้อื่นนะคะ เว้นจากการละเมิดสิ่งที่ผู้อื่นรักใคร่นะคะ หวงแหนก็คือการไม่ทำลายสิ่งของที่ผู้อื่นเนี่ยรักนะคะ หรือเป็นเจ้าของนะคะ เว้นจากการพูดเท็จนะคะ ก็คือการไม่โกหก ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น รวมไปถึงการไม่พูดคำหยาบ เว้นจากการดื่มสุราและเมรัยนะคะ อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็คือการไม่ดื่มสุราหรือว่าน้ำเมานะคะ สิ่งเสพติดชนิดต่างๆ ซึ่งให้โทษแก่ร่างกายนะคะ อบายมุขสี่นั่นก็คืออบายมุขก็คือปากทางหรือช่องทางแห่งความเสื่อมนะคะ บุคคลประพฤติตนในอบายมุขเนี่ยย่อมจะมีแต่ความเสื่อมนะคะ การเป็นนักเลงผู้หญิง การเป็นนักเลงสุรา การเป็นนักเลงพนัน และการคบคนชั่วเป็นมิตรนะคะ การเป็นนักเลงผู้หญิงก็คือคนที่เจ้าชู้นะคะ การเป็นนักเลงสุราก็คือชอบดื่มสุราเป็นชีวิตจิตใจเลย การเป็นนักเลงพนันก็คือฝักใฝ่ในเรื่องการพนันเล่นการพนันนะคะ การคบคนชั่วเป็นมิตรก็คือการคบหาสมาคมกับคนที่ไม่ดีนะคะ นั่นก็คือคนพาลนะคะ การทำความดีนั่นก็คือสิ่งที่ดี เมื่อทำแล้วก็ไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนมีความสุขนะคะ สามารถปฏิบัติตามโอวาทข้อนี้ได้นะคะ นั่นก็คือ เบญจธรรมหรือว่าธรรมห้านะคะ บุญกิริยาวัตถุสามนะคะ อคติสี่นะคะ อิทธิบาทสี่ ความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา มงคลสามสิบแปดนะคะ เรามาดูเบญจธรรมนะคะ นั่นก็คือข้อปฏิบัติอันดีงามนะคะ หรือว่าความดีที่ควรกระทำมีอยู่ห้าประการคือเมตตากรุณา สัมมาชีวะ กามสังวร สัจจะ สัมมาปรัชญานะคะ ก็คือมีความรักและความสงสารนะคะ ประกอบอาชีพที่สุจริตนะคือทำงานในทางที่ถูกต้อง รู้จักสำรวมในการก็การมีความยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ มีความซื่อสัตย์ก็คือการซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ การระลึกได้และรู้ตัวอยู่เสมอก็คือการเป็นคนรู้จักอย่างคิด รู้ว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ ศีลก็คือข้อห้ามนะคะ ธรรมคือข้อปฏิบัติ เราควรปฏิบัติตามทั้งศีลและธรรม จึงจะเป็นคนดีอย่างแท้จริง เบญจศีลกับเบญจธรรมต้องปฏิบัติควบคู่กันไป เบญจศีลนะคะ นั่นก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการถือเอาของสิ่งของ เว้นจากการละเมิดสิ่งที่ผู้อื่นรักใคร่ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการดื่มน้ำเมานะคะ เบญจธรรมก็มีความรัก ความเมตตา ประกอบอาชีพที่สุจริต รู้จักสำรวมนะคะ มีความสัตย์นะคะ ระลึกได้และรู้ตัวเสมอ บุญกิริยานะคะ นั่นคือที่ตั้งแห่งการทำบุญมีอยู่สามประการคือทานมัย ศีลมัย ภาวนามัยนะคะ ทานมัยคือการทำบุญด้วยการให้ นั่นก็คือการให้วัตถุนะคะ การให้ความรู้ และก็การให้โดยให้อภัยนะคะ ศีลมัยคือการทำบุญด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยก็คือการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา การฝึกอบรมจิตใจนะคะ อคติสี่ก็คือความลำเอียงหรือความไม่เป็นธรรมนะคะ นั่นก็คือฉันทคติ โทสคติ โมหคติ แล้วก็ภยาคติ ฉันทาคติคือความลำเอียง ความรักใคร่ชอบพอกันนะคะ โทสคติคือการลำเอียงความโกรธหรือความชัง โมหคติ ก็คือการลำเลียงโง่เขลาเพราะเขารู้เข้าไม่ถึงการนะคะ ภยาคติคือลำเอียงเพราะความกลัวเมื่อลูกของผู้มีอิทธิพลทำผิดก็ไม่กล้าลงโทษ อิทธิบาทสี่ก็คือคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จตามผลที่มีมุ่งหมายมีอยู่สี่นะคือฉันทาวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสานะคะ ฉันทะคือความพอใจนะคะ วิริยะคือความเพียรความขยันนะคะ จิตทะนะคะ คือความคิดนะคะ วิมังสาคือความไตร่ตรองใช้สติปัญญาพิจารณา ความกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือการรู้คุณทำการตอบแทนคุณพระพุทธศาสนานะคะ เราควรที่จะรู้คุณและตอบแทนพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติตนเป็นคนดี ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอน ประพฤติตนเป็นคนดี เคารพบูชาพุทธศาสนา ปฏิบัติธรรมและรักษาศีลอยู่สม่ำเสมอ ช่วยปกป้องดูแลศาสนสถาน ร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อบำรุงศาสนา มงคลสามสิบแปดนะคะ ธรรมที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญนะคะ มีอยู่สาม สามสิบแปดประการ คือใฝ่รู้ใฝ่เรียน การงานไม่มั่งคั่ง ความอดทนนะคะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน บุคคลที่ใฝ่รู้เรียนคือมีความต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ที่ตนยังไม่รู้ การงานไม่มั่น คั่งค้างนะคะ คือบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรนะคะ คือทำงานอย่างจริงจัง ตั้งใจทำงานจนสำเร็จ ทำงานด้วยความภาคเพียร ทำงานไม่ เลอะเลือนนะคะ ไม่อ้างเหตุผลต่างๆ ไม่หมกมุ่นเรื่องอบายมุขนะคะ ถ้าจำเป็นทำงานนอกก็ทำงานให้สำเร็จตามที่กำหนดไว้นะคะ ความอดทนก็มีความอดทนสามารถทำได้ได้ความสำเร็จนะคะ อดทนมีสามทางนั่นคือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจนะคะ การทำจิตใจบริสุทธิ์นะคะ ก็คือ การที่ไม่ให้เราทำในความชั่ว ให้ทำแต่ความดีแล้วยังสอนให้เราทำจิตใจบริสุทธิ์ มาดูสาระน่ารู้ในเรื่องธรรมวินัยกันนะคะ ธรรมวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้พระองค์เนี่ยเป็นธรรมวินัยนะคะ พระองค์ก็ได้ตรัสกับพระนนท์นะคะ ก่อนที่จะปรินิพพานว่าเมื่อพระองค์ล่วงลับไปแล้วเนี่ย ธรรมและวินัย พระองค์จะทรงแสดง แล้วแล้วก็บัญญัติแล้วจักเป็น ศาสดาแทนของพระองค์นะคะ นี่ก็เป็นหลักคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้านะคะ มาบูรณาการอาเซียนกันนะคะ หากประชาชนในประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย ปฏิบัติตนในเบญจศีลและเบญจธรรมมีผลดีต่อประชาคมอาเซียนอย่างไร อ่า เพราะว่าอะไรคะทำให้อยู่ร่วมกันและเป็นสมาคมอาเซียนเนี่ยได้อย่างมีความสุขนะคะ อ้าวมาดูกิจกรรมกันนะคะ มาดูข้อแรกนะคะนักเรียนคิดว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกในข้อความที่ถูกต้องนะคะ การไม่ทำชั่วใช่ไหมคะในภาพนี้ การทำความดี การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นักเรียนคิดว่าในถูกต้องคะ การทำความดีนั่นเองนะคะ อ่ามาดูอีกนะคะในภาพนี้อันไหนคะเกี่ยวกับอะไรการไม่ทำความชั่วการทำความดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์นักเรียนคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะในของโอวาทสาม นั่นก็คือการไม่ทำความชั่วนั่นเองนะคะ มาดูอีกนะนี่ภาพเกี่ยวกับ พระสงฆ์นั่งสมาธินักเรียนคิดว่ามันเกี่ยวกับ โอวาทสามในข้อใดนักเรียน ช่วยกันตอบนะคะ นั่นคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะการนั่งสมาธิ นะคะเรามาสรุปความรู้กันนะคะความรู้ที่ได้ในวันนี้เรามีอะไรกันบ้างมีพระรัตนตรัยนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ศรัทธาสี่นะคะ เชื่อว่ากรรมแล้วทุกคนก็เป็นมีกรรมนะคะพุทธจริยานะคะเป็นจริวัตรของพระพุทธเจ้านะคะ อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐนะคะ หลักกรรมนั่นก็คือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนานะคะ หลักธรรมทางพุทธศาสนานะคะ นั่นก็คือมีไตรสิกขาเป็นข้อปฏิบัติที่ใช้ฝึก อบรมกายวาจาและใจนะคะ มีศีลนะคะฝึกอบรมกายวาจา สมาธิฝึกอบรมจิต นะคะปัญญาก็ฝึกอบรมตนให้มีปัญญา มีโอวาทสามนะคะ นั่นคือการไม่ทำความชั่ว มีเบญจธรรม อบายมุขนะคะ มีเบญจธรรมบุญญจริยาสามอคติสี่นะคะ อิทธิบาทสี่ความกตัญญูกตเวทีต่อ พระพุทธศาสนานะคะ คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ